จะพาเข้าวัดกันอีกหน่อยนะฮะ
ค่ะ เออเสริมบุญเสริมบุญหนักๆเลยค่ะช่วงนี้อืม
เสริมบุญเสริมบารมีคุณผู้ชมนี่พี่ไม่ค่อยห่วงหรอกพี่ห่วงคนข้างๆเนี่ย
ค่ะ ทำไมคะ
ห่างจากวัดนะฮะ
แหมก็เนี่ยพาไปบ่อยหน่อย
จะพาน้องเอ๋ยนี่แหละ พาไปขอพรไปไหว้พระไม้ฮะพระไม้ไผ่สานนี่นะ
ค่ะ เออ
องค์ใหญ่ที่สุดนะฮะและตอนนี้ครับคนก็แห่ไปกราบไหว้
ค่ะเออ
จะอลังการขนาดไหนครับอ่ะไปไหว้พร้อมกันเลยครับบุกขึ้นไปนะฮะพื้นที่ภาคเหนือครับไปที่อุทยานเวฬุวันพระเจ้าสารวัดหิรัญญาวาสตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับก่อนจะไปชมพระไม้ไผ่สานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
เออ
แค่ทางขึ้นทางเข้า
เมื่อกี้นี่ไงดูอลังการแล้วอะเออ
ก็อลังการแล้วนะฮะที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือประติมากรรมพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับตั้งโดดเด่นด้านหน้านะครับให้ประชาชนนักท่องเที่ยว ก็เดินลอดท้องช้างเขาแบบนี้เอาฤกษ์เอาชัยสะเดาะเคราะห์เข้าไปก่อน
ค่ะ อา
นี่แต่ว่าไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ครับก็คือพระสิงห์สารชนะมารปางมารวิชัยครับสานด้วยไม้ไผ่หน้าตักกว้างเกือบ5เมตรสูงเกือบ20เมตรครับน้ำหนักกว่า2ตันเป็นพระพุทธรูปลักษณะพระสิงห์หนึ่งเชียงแสนศิลปะแบบล้านนาครับสร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์ใช้เวลาสร้างถึง99วันและใช้ไม้ไผ่ทั้งหมด 39,000 ท่อน ลงรักจนเป็นเงาสวยงามนะคะนี่ในส่วนของพระพักตร์หรือว่าใบหน้าครับเมื่อลงรักเสร็จแล้วก็มีการปิดทองยิ่งทำให้ส่วนพระพักตร์มีความโดดเด่นสวยงามอลังการแถมที่ใต้ฐานครับยังสามารถลอดได้นะฮะไปสะเดาะเคราะห์ได้อีกด้วย
ค่ะ
งานนี้ใครไปก็ต้องลอดกันทุกคนนะฮะ
อืม
ลอดท้องช้างเอราวัณแล้วก็มาลอดพระนี่ฮะ
อาสะเดาะเคราะห์ซ้ำเข้าไปอีกค่ะ
นี่พระไม้ไผ่สานแบบนี้นะฮะ
เฮงๆแน่นอน
ซึ่งทางเจ้าวาดเล่าให้ฟังแบบนี้ครับไม้ที่ใช้สาน หรือว่าสร้างองค์พระนี่นะครับเป็นไม้ไผ่มงคลจากประเทศเมียนมานะฮะชื่อว่าไม้มุงครับลักษณะก็คือจะเหนียวมอดไม่กินแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากเนี่ยอาตมาได้บรรพชาเป็นสามเณรน้อยอยู่ที่วัดปางห้าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยได้มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าอินสารที่เขมรัฐนครเชียงตุงประเทศเมียนมาซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์เกิดความรู้สึกทึ่งจนกระทั่งไปพบกับสลานะครับหรือว่าช่างซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่เนี่ยผู้ที่สร้างพระสารนะครับก็เลยเห็นแบบนี้แหละอยากกลับมาสร้างบ้าง
ค่ะ อาเกิดไอเดีย
เกิดไอเดียดีๆครับ
อยากมาสร้างที่ไทย
ก็เลยมาสร้างนะฮะพระสิงห์สารชนะมารปางมารวิชัยเนี่ยนะครับเพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ตลอดเวลาที่สลาสารพระหรือว่าช่างสารพระเนี่ยนะครับจะต้องปาวรณาตนและงดบาปอกุศลทั้งปวงงดทานเนื้อสัตว์นุ่งขาวห่มขาวจนถึงวันที่7พฤศจิกายนปี52การสานทั้งหมดการสร้างทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้
อืม คือช่างก็ต้องแบบ
ถือศีลเนี่ย
ถือศีลด้วยในการทำเพื่อให้แบบพระเนี่ยบริสุทธิ์จริงๆโอ้แต่อลังการมากๆมอง
ประมาณเนี้ย นี่แหละฮะ
มองไกลๆไม่คิดว่าเป็นไม้ไผ่สานนะเออเหมือนเป็นปูนเหมือนเป็นรูปหล่ออะไรอย่างนี้เลย
ครับ คือปกติเนี่ยเวลาเราจะหล่อพระขึ้นมาหรือว่าสร้างพระส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นโครงเหล็กข้างในไงแต่นี่อาจจะใช้ไม้ไผ่
อ่า เออแล้วพอมามองใกล้ๆแบบละเอียดมากๆค่ะสวยงามมากใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ